เอาเลยครับผมทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปสุดท้ายของ GTA ห้า ในสัปดาห์นี้นะครับผมซึ่งวันอาทิตย์นี้เราจะพาทุกคนเนี่ยไปลง mod ที่เรียกได้ว่าหล่อเท่หล่อเฟี้ยวกันเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่า mod วันนี้เนี่ยเป็น mod รองเท้านะครับผมรองเท้าผ้าใบ sneaker high top นะครับผมเรียกได้ว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้าที่ไม่เคยตายไม่เคยจางหายไปจากวงการ streetwear วงการแฟชั่นของแทบจะทั้งโลกเลยนะครับผมเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีใครไม่รู้จักรองเท้าคู่นี้นะครับผมเพราะว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยคือ Nike Air Jordan หนึ่ง นะครับผมนี่นะครับเรียกได้ว่าแค่ฟังชื่อเนี่ยทุกคนก็น่าจะอ๋อกันแล้วนะครับโอเคซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาแฟรงคลินไปเปลี่ยนรองเท้าด้วยนะครับผมเนี่ยตอนนี้เขาใส่เป็นรองเท้าเดินป่าโง่ๆธรรมดานะครับผมเรียกได้ว่าไม่มีสไตล์นะฮะแต่จริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวของบุคคลคนนั้นด้วยนะครับเพื่อนๆไม่มีสิทธิ์ไปจัดใครนะว่าคนนี้ใส่นู่นใส่นี่แล้วไม่ดีดูอย่างนั้นดูอย่างนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลของแต่ละคนด้วยนะครับวางตัวให้เป็นกลางไม่ควรไปจัดใครแค่การแต่งกายภายนอกนะครับทุกคนอ่ะซึ่งวันนี้ภารกิจหลักๆของเราเลยก็จะพาแฟรงกินเนี่ยไปเปลี่ยนรองเท้านะครับผมซึ่งรองเท้า Air Jordan หนึ่งเนี่ยที่วางขายอยู่ในเกมนี้นะหลังจากที่เราลง mod มาแล้วเนี่ยมันจะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งนะครับชื่อว่าร้าน Suburban ผมคิดว่าน่าจะเป็นร้านตรงนี้แหละคือร้าน Suburban เนี่ยมันจะขายรองเท้า Air Jordan นะครับถ้าเป็นร้านอื่นๆเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีขายหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือร้าน Suburban เนี่ยเขาจะขาย Air Jordan นะครับที่เราลง mod มาเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปหารองเท้า Air Jordan หนึ่งกันเลยนะครับผม เรียกได้ว่าถ้า Air Jordan หนึ่งในชีวิตจริงเนี่ยมันหาง่ายเหมือนใน GTA V เนี่ยคงจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับแต่มันก็มีข้อเสียอยู่นะถ้ามันหาง่ายแบบนี้คือเดินเข้าไปแล้วซื้อได้เลยเนี่ยราคามันก็คงจะไม่สูงใช่ไหมมันก็คงจะราคาโอ้ what the ขับอยู่ดีๆก็เหินได้ what the hell กลับมาเข้าเรื่องใหม่นะครับเมื่อกี้พูดไปว่าถ้ามันหาซื้อง่ายแบบใน GTA V เนี่ยข้อดีก็มีนะครับสำหรับใครที่อยากได้เนี่ยก็สามารถซื้อใส่ได้กันทุกคน แต่ข้อเสียของมันก็มีเหมือนกันนะครับ ข้อเสียของมันก็คือราคามันก็จะไม่แพงมากนะครับ เรียกได้ว่าทำกำไรไม่ได้ ใส่แล้วก็รอขายต่อในราคาที่ขาดทุนอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า Air Jordan เนี่ยราคาเริ่มต้นมันค่อนข้างที่จะถูกนะครับ ประมาณ ห้าพันแปดร้อย ถ้าเป็น mid ก็จะ สามสี่พัน อ่ะแต่สิ่งที่ทำให้ราคามันแพงเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Demand and Supply นะครับ Demand ก็มีค่อนข้างที่เยอะแต่ Supply มีค่อนข้างที่น้อย คือความต้องการของคนเนี่ยอยากจะได้เยอะนะครับ แต่ Nike ผลิตออกมาน้อยทำให้ราคา ห้าพันแปดร้อย ที่มันเปิดตัวมาเนี่ย เวลาคนซื้อไปแล้วใส่เบื่อเนี่ย แล้วจะขายต่อเนี่ย ราคามันก็จะไม่ใช่ ห้าพันแปดร้อย บาทเลยนะครับก็อาจจะ up ไปตามรุ่นนะครับผม ตามรุ่นเนี่ยคนอยากได้เยอะก็จะ up ไปแพงหน่อยจาก ห้าพันแปดร้อย ก็จะขึ้นเป็นหลักหมื่น สี่ห้าหมื่นอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าตัวโหดเลยก็อาจจะขึ้นไปเป็นแสนๆเลยนะฮะทุกคน อ่ะนี่นะครับ มาดูกันในส่วนของรองเท้า อันนี้ผมลงไว้เป็นตัวท้ายๆเลยนะ ก็น่าจะต้องเลื่อนไปอันล่างสุดนะครับ แล้ว Air Jordan หนึ่ง ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ คือชื่อรองเท้ามันไม่ได้ชื่อว่า Air Jordan หนึ่ง นะ เพราะว่าชื่อรองเท้าเนี่ยมันเป็นการเอาโมเดล Air Jordan เนี่ยไปลงทับอีกทีทำให้ชื่อรองเท้าเนี่ยมันยังเป็นชื่อรองเท้าในเกมอยู่นะครับ นี่นะครับ ตัวแรกก็จะเป็น Crimson Tint ตัวที่สอง Court Purple ตัวนี้ผมอยากได้มากเลย ตอนที่ราคามันประมาณ เจ็ดแปดพันนะผมไม่ได้ซื้อ แต่ตอนนี้ราคามันขึ้นไปประมาณ หมื่นสอง หมื่นสามพันแล้วอ่ะผมก็กะว่าสักครั้งในชีวิตเดี๋ยวก็จะหาซื้อมาใส่ให้ได้เลย เพราะผมชอบ Court Purple สองจุดศูนย์ มากๆนะครับทุกคน เออพูดถึง Court Purple Court Purple เนี่ยเพิ่งออกตัวใหม่มาที่เรียกได้ว่าเป็น สามจุดศูนย์ นะครับ คือสีมันค่อนข้างจะสวยเหมือนกันนะ เป็นสีม่วงตัดขาวนะครับ คือมันจะเด่นที่สีม่วงแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาว แล้วรู้สึกว่าจะมีเชือกสีม่วงให้ด้วยมั้ง คือมันสวยมากๆเลยนะ แล้วก็ราคา resale เนี่ยแทบจะไม่ห่างราคาป้ายเลยนะครับทุกคน ประมาณ ห้าพันแปดร้อย ห้าพันเก้าร้อย เนี่ยยังสามารถหาได้อยู่นะ แต่คือถ้าเป็นไซส์ผู้ชายเนี่ยคงจะบวกไปอีกหน่อยสักประมาณ หกพัน หกพันเก้าร้อย ประมาณนี้ แต่ถ้าถือว่าราคามันแรงไหมก็ไม่ได้แรงมากนะครับ ถ้าเทียบกับ Air Jordan Court Purple ตัว หนึ่งจุดศูนย์ กับ สองจุดศูนย์ นะฮะสำหรับคนที่ชอบ Air Jordan เนี่ยผมว่า mod นี้เนี่ยไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับผม นี่ Yellow อ่า Yellow อะไรสักอย่าง Yellow Toe ป่ะจำไม่ได้แต่แต่คู่นี้ก็รู้สึกว่าจะไปอยู่ในซีรีส์เรื่องลูแปงเหมือนกันนะครับ นี่เกม Royal อ่ะเดี๋ยวเราจะดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ Bred Toe เนี่ยก็ถือว่าเป็นตำนานเหมือนกันนะครับ ราคาค่อนข้างจะเด้งไปโหดเหมือนกัน ตัวที่โหดที่สุดของ mod Jordan ตัวนี้ก็คือ Air Jordan หนึ่ง สีชิคาโกตัวนี้เลยนะครับผม ชิคาโก้เนี่ยเป็นอะไรเป็นความฝันของคนที่ใส่จอแดนมากทุกคนเนี่ยอยากจะมีชิคาโก้นะครับเพราะเป็นสีที่จอแดนใส่เล่นให้กับทีมชิคาโก้บูนะฮะวันนี้ข้อมูลเนี่ยเรียกว่ามาแน่นมากๆนะครับเพราะว่าผมชื่นชอบรองเท้าตัวนี้มากเลย แล้วก็ตอนนี้ผมผ่าน Air Jordan มาหลายคู่แล้วนะในชีวิตจริงเนี่ยแล้วก็ขายไปหลายคู่เหมือนกัน เหลือใส่อยู่จริงๆ ตอนนี้ก็มี สอง คู่นะครับสองคู่ที่เหลือไว้ตอนนี้ก็เป็น สอง คู่ที่รักมากๆ ไม่อยากจะขายนะครับต่อให้ราคามันจะดีแค่ไหนเดี๋ยวก็ยังไม่ขายนะครับยกเว้นว่าถ้าเราเบื่อมันจริงๆแล้วอ่ะเออเดี๋ยวค่อยขายดีกว่า ตอนนี้ก็ผมเหลือไว้แค่พวกสีชิคาโก้ที่มาจากสไปเดอร์แมนนะครับผมตัว Origin Story อ่านะครับเป็น Air Jordan ที่ทำมาโปรโมทเรื่อง Spider-Man Into the Spider-Verse ประมาณนั้นครับทุกคน อ่ะ ตอนนี้ผมก็เลือกรองเท้ามาเป็นชิคาโก้นะครับสำหรับใครที่ทำถ่ายรูป FiveM เนี่ย รองเท้า Air Jordan เนี่ยก็เป็นอะไรที่ไม่ควรพลาดนะครับทุกคน โอ้โห เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนมุมกล้องแล้วกัน เดี๋ยวผมจะใช้เมนู Object Spooner แล้วกัน มาดูเจ้าตัวรองเท้า อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรองเท้า Air Jordan หนึ่ง สีชิคาโก้แล้วก็มันมีอีกหลายสีเลยนะที่เลือกไปเมื่อกี้ เพื่อนๆก็ลองไปเลือกใส่กันดูนะครับทุกคน ซึ่ง mod นี้เนี่ย เจ๊รองเท้ากูเพิ่งซื้อมาแม่งเปื้อนหมดแล้ว เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลง mod Air Jordan หนึ่ง คู่นี้กันเลยดีกว่านะครับผม แต่ก่อนที่ทุกคนจะเริ่มลง mod Air Jordan หนึ่ง นะครับ ทุกคนต้องมี mod พื้นฐานก่อน ซึ่ง mod พื้นฐานเนี่ยผมจะทิ้งวิธีลงเอาไว้ให้ตรงด้านล่าง description นะครับทุกคน ก็ลง mod พื้นฐานมาก่อนนะ ก่อนที่จะมาเริ่มลง mod Air Jordan หนึ่ง คู่นี้ โอเค ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วลง mod พื้นฐานมาแล้ว แล้วก็เพื่อเป็นการไม่รอช้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลง mod Air Jordan หนึ่ง คู่นี้กันเลยดีกว่านะครับผม ไปกันเลยครับผม ในส่วนของขั้นตอนการลงนะครับให้ทุกคนกดเข้าไปในด้านใต้ description นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของ Air Jordan หนึ่ง Retro โอ จี Pack ตัวนี้เอาไว้แล้วนะครับซึ่งมีรองเท้า Air Jordan หนึ่ง ทั้งหมด สิบหก คู่นะครับและทุกคู่เนี่ยเป็นรายละเอียดแบบ สี่ เค ด้วยนะครับทุกคนโคตรสุดนะครับบอกเลยนะพอทุกคนกดเข้ามาแล้วนะครับให้มากดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้อีกทีนึงทีนี้มันจะเริ่มดาวน์โหลดให้เราทางด้านซ้ายล่างนะครับแบบนี้เลยเสร็จแล้วเปิด mod ที่เราโหลดมานะครับทำการกดคลิกขวาแตกไฟล์เลยครับทุกคนเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์มานะครับแล้วก็จะมีโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า texture นะครับให้กดเข้าไปเลยอ่ะทีนี้มันจะมีไฟล์อยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำก็คือเปลี่ยนชื่อไฟล์พวกนี้ก่อนนะครับเปลี่ยนเป็นอะไรทุกคนโฟกัสตามผมนะครับตอนนี้มันจะมีเลข ยี่สิบแปด ตรงนี้อยู่นะครับให้ทุกคนเปลี่ยนเลข ยี่สิบแปด นะครับให้กลายเป็นเลข สิบเก้า ก่อนนะครับทุกคนทำการกดคลิกขวานะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กดคลิกขวาเลือก rename ตรงนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนเลข ยี่สิบแปด ตรงนี้นะครับให้กลายเป็น สิบเก้า ทำแบบนี้นะครับทุกไฟล์จนกว่าจะถึงไฟล์สุดท้ายนะครับก็เปลี่ยนเลขไปยาวๆเลยครับทุกคน
Five minutes later.
อ่ะนี่นะครับทุกคนหลังจากเปลี่ยนเลขเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้มาเป็นประมาณนี้นะครับจำไว้นะครับทุกคนเปลี่ยนแค่ตัวเลขนะครับอย่าไปเปลี่ยนชื่ออะไรที่เหลือนะครับให้ทุกคนเปลี่ยนแค่ตัวเลขนะครับพอเปลี่ยนตัวเลขเสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนเปิด OpenIV ขึ้นมาพอเปิด OpenIV ของเพื่อนขึ้นมาแล้วนะครับเปิด Edit Mode ด้านขวาบนนะครับกด Yes ทีนี้เข้าไปในโฟลเดอร์ mod นะครับผมและโฟลเดอร์ที่เพื่อนๆจะต้องเข้าไปลงรองเท้าจะมีชื่อว่า เอ็กซ์ หกสิบสี่ วี ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่มี เอ็กซ์ หกสิบสี่ วี ในโฟลเดอร์ mod นะครับผมให้ทุกคนกลับมาหน้าโฟลเดอร์ จี ที เอ ห้า นะครับผมเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับจะมีโฟลเดอร์ เอ็กซ์ หกสิบสี่ วี อยู่ตรงนี้นะครับให้ทุกคนกดคลิกขวานะครับนี่นะครับมันจะบอกว่าให้เรา copy to mod folder นะครับผม copy to mod folder สีม่วงๆตรงนี้เลยนะครับอ่ะก็กดไปเลยนะครับเท่านี้มันก็จะ copy folder เอ็กซ์ หกสิบสี่ วี มาไว้ในโฟลเดอร์ mod แล้วเสร็จแล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์ mod นะครับผมเข้าไปใน เอ็กซ์ หกสิบสี่ วี เข้าไปในโมเดล เข้าไปใน ซี ดี Image ทีนี้นะครับมันจะมีโฟลเดอร์อยู่เยอะแยะมาก ให้ทุกคนกดเข้าไปตรง Steam Pet Player ตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็เข้าไปในส่วนของ Player หนึ่ง นะครับจำไว้นะครับ Player หนึ่ง เนี่ยจะเป็น Franklin เพราะฉะนั้นตัวละครที่เราจะลงรองเท้าให้เนี่ยก็จะเป็น Franklin นะครับทุกคน เพราะฉะนั้นตัวละครที่ใส่ Air Jordan หนึ่ง ได้ก็จะเป็น Franklin นะครับ กดเข้าไปเลยครับผม นี่พอกดเข้ามาแล้วมันจะมีไฟล์เป็นล้านเลยนะครับ ให้ทุกคนเปิดโฟลเดอร์ mod Air Jordan ที่เราโหลดมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อไฟล์ให้เป็น สิบเก้า นะครับผม นี่นะฮะ ไฟล์ทั้งหมดนี้เราก็ลากเข้าไปใส่เลยนะครับ แล้วก็รอมันสักครู่นะครับผม นี่นะครับ พอลากเข้าไปแล้วเนี่ยไฟล์ Steam Pet สิบเก้า เนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์ Player หนึ่ง ตรงนี้แล้วนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าต้องเปิด Edit Mode นะ ถ้าไม่เปิด Edit Mode เนี่ยมันจะลากเข้าไปไม่ได้นะครับ แล้วก็ mod จะไม่ติดถ้าเราเข้าไปดูในเกม อ่ะ เท่านี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการลง mod Air Jordan หนึ่ง แล้วนะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปดูในเกมกันว่า mod ที่เราลงมาเนี่ยติดหรือเปล่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมครับทุกคน อ่ะหลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ในส่วนของ Air Jordan หนึ่ง เนี่ยเราลงไปในส่วนของ Player หนึ่ง ใช่ไหมครับ ซึ่ง Player หนึ่ง เนี่ยก็จะเป็นตัวละคร Franklin นะครับ นี่นะครับ Franklin นั่นก็แสดงว่าตัวละครที่สามารถใส่ Air Jordan หนึ่ง ได้ก็คือ Franklin นั่นเองนะครับทุกคน แล้วหลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วเนี่ยวิธีดูนะครับว่า mod เนี่ยลงติดหรือเปล่านะครับ ให้ทุกคนเนี่ยไปเลือกซื้อ Air Jordan ที่ร้าน Sub Urban นะครับผมย้ำนะครับว่าต้องเป็นร้านเสื้อผ้าที่มีชื่อว่า Sub Urban ก็จะเป็นร้านตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ mark ไว้ให้ แล้วก็ไปตาม mark เลยนะครับ ไปหาซื้อรองเท้าเหมือนที่ทำให้ดูตอนต้นคลิปนะครับ แต่ใครที่ไม่อยากจะไปซื้อที่ร้านนะครับ เรียกได้ว่าอยากจะเสกมาจาก mod menu Negative Planar อะไรพวกนี้นะครับ ก็ผมแนะนำให้ใช้เป็นตัว Enhanced Negative Planar นะครับ ซึ่งช่องผมก็เคยสอนลงไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ตรงล่าง description อีกเช่นกันนะครับทุกคน อ่ะ เข้าไปในส่วนของ Enhanced Negative Planar นะครับ เข้าไปในส่วนเมนูของ Player แล้วก็เข้าไปตรง Appearance นะครับ ทีนี้ก็เข้ามาในส่วนของ Modify Current Skin แล้วก็เลื่อนลงมาในส่วนของคำว่า Accessory and Shoes นะครับผม หรือสล็อตที่ เจ็ด นั่นเองนะครับ กดเข้าไปครับผม แล้วก็เลื่อนไปหน้าที่ สอง นะครับ ไปที่หัวข้อ สิบเก้า นะครับผม ซึ่งหัวข้อ สิบเก้า นี้นะครับ ก็จะเป็น Air Jordan หนึ่ง ที่ลงโมเดลมาทับกับของเก่าในเกมนั่นเองนะครับผม และนี่ก็เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมเราต้องเปลี่ยนตัวเลขให้เป็นเลข สิบเก้า เพราะว่าเราจะให้ Air Jordan หนึ่ง เนี่ยเป็นโมเดลที่ สิบเก้า ของรองเท้าในเกมนะครับ นี่พอเราเลือกหัวข้อ สิบเก้า แล้วนะครับ ก็กดเข้าไปดูมันก็จะมีให้เลือกหลายสีเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเค หวังว่าสาวก Air Jordan หนึ่ง เนี่ย คงจะถูกใจคลิปนี้นะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ ชื่นชอบการ mod เกม จี ที เอ ห้า เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปลง mod ต่อไปในอนาคตด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับผม สวัสดีครับ